สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
หลังจากที่สับจับโขลกจนได้ที่ ก็ออกมาเป็น 2 เมนูเห็ดภูฐานดำหน้าตาดี ทั้งยำเห็ดภูฐานดำกรอบ จากทีมหนูเห็ดเด็ดดวง และส้มตำเห็ดทอดกรอบ จากทีมส้มตำป้าแขกแซ่บเวอร์ซึ่งทั้งสองจานจะถูกใจคณะกรรมการแค่ไหน ก็ต้องให้น้องพลอย และพี่หลูหรานำทีมคณะกรรมการจากตำบลโคกสว่าง มาช่วยกันตัดสิน หาสุดยอดแม่ครัวตะหลิวทองคำใครจะอยู่ ใครจะไป ติดตามได้ณบัดนี้
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องชิมว่าฝีมือของทีมไหน คือฝีมือที่อร่อยที่สุด
รีบเลยครับไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับมาแล้วป้าแขกอยู่ในมือผมแล้ว
โอ้โหจะบอกนะว่าต้องกินให้หมด พริกแห้งอย่าให้เหลือ มะเขือเทศสดๆ อย่าให้ค้าง ถ้วยอย่าให้มันบานอยู่แต่ในมือกินให้หมด
ชนแก้วก่อนดีกว่าเลย
หมดแก้วอะไรนะ สุดซอย
สุดซอยครับสุดซอย
สุดซอยไปไหนอะอยู่แต่ในถ้วย ใครชิมก่อนให้พี่หลู
พี่หลา ชิมก่อน
ให้พี่หลูชิมเลย ชิมแบบน่ารักน่ารักเบาๆไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะ ชิม
เสน่ห์นะครับพระเอกของเราครับแน่นอนครับก็คือเห็ดภูฐานดำนะครับ
คือ ค่ะภูฐานลูกภูฐาน
ภูฐานนะ
เนี่ย จริงๆอ่ะไม่ได้แพ้เพราะรสชาติแพ้เพราะคำพูด พูดผิด
พูดถูกแล้วคำเหรอ
เออ ใช่โอ้
ใช่ไหมครับกองเชียร์ขอเสียงหน่อย
พี่ให้ไปเท่าไหร่เนี่ย
20
นั่นไง คุ้มเลย
ดูนะครับชิมแล้วนะครับตอนนี้ครับ
กินแบบเบาๆนะเบาๆว่า
คุณผู้ชมครับ
ทำไมคะ
กลิ่นนะฮะ
หอมมาก
มาก่อนเลยกลิ่นหอมมากเลยนะครับเอาละครับ
โหน้ำลายยืดเชียวนะ อยากกินมากละสิ
กรอบกรอบมากๆนะครับตอนนี้
ฉันน้ำลายไหล
เห็ดภูฐานนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ย หรูบอกคุณผู้ชมได้เลยว่ากลมกล่อมจริงๆ
พี่เคี้ยวให้หมดก่อนไหมแล้วค่อยกินคำต่อไป
น้องพลอย
ค่ะ เฮ้ยอย่า
ต้องจาน
เดี๋ยวทีมงานเตรียมเลยค่ะคราวที่แล้วเผ็ดภูมิแพ้ขึ้นหน้าเข้าโรงพยาบาล
ไม่มีครับ
มีเพชรอีกพริกอีกไหมคะ
เสน่ห์ของเขาครับ เสน่ห์ของเขาครับ
<laughs> เขาบอกว่าพริกคั่วเผ็ดกว่าพริกสดอีก
อะไรคุณนะว่าไงชิมเลย
เอาไม่กินนะมะเขือเทศอ่ะ
ผมกินคือตอบไปเลย
อันนี้จะบอกว่าคือไข่เนี่ยต้องมาคู่กุ้ง กุ้งต้องมาคู่เห็ด แต่ถามนิดนึงว่าทัพพีได้ไหม มันกินพร้อมกัน3อย่างไม่ได้ไง
เอาไป
โหคำใหญ่มันจะดูไม่ดีเปล่าวะ วิแต่คำมันใหญ่ไปเนาะมันใหญ่ไปป่ะคะพี่
กลับมาครับ
กินไม่หมด
นามสกุลอะไรเนี่ยแกเนี่ย จะไม่ให้ลูกไปคบเลยเนี่ย ไง รสชาติเป็นยังไงล่ะ ของคุณนะผมบอกให้ เสน่ห์เนี่ยอร่อย ก็อร่อยอ่ะเห็ดภูฐานดำอ่ะ
อย่าโกงอย่าโกง
เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมจะให้คณะกรรมการนะครับผู้ทรงเกียรติของผมนะครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสมาชิมรสชาติแล้วให้คะแนนกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาบอกว่าการให้คะแนนเนี่ยให้ยังไง
ถูกต้องครับตอนนี้คณะกรรมการของผมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมคะ
เย้ถ้างั้นครับคุณผู้ชมครับไปให้คณะกรรมการของเรามาชิมและให้คะแนนกันเลยครับ
มาเลย
เมนูส้มตำเห็ดเนี่ย
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็แปลกดีนะ ก็อร่อยรสชาติกลมกล่อมสามรสฮะยำเห็ดก็อร่อยครับอร่อยกรอบสามรสยังชั่งใจไม่ถูกครับแต่จะให้เลือกจริงก็ นี่ครับยำเห็ดครับ
ส้มตำก็รสชาติปานกลาง ยำก็ ออกหวานเปรี้ยวพอๆกัน
ส้มตำมัน ว่ามันหวานไปเนาะไม่ชอบหวาน
ชอบยำเพราะว่ารสชาติมันครบดีค่ะ ถ้าส้มตำมันจะออกหวานน้ำตาลปี๊บ ชอบยำมากกว่า
อร่อยครับ อร่อยทั้งสองอย่างเลยครับ
ส้มตำก็ดีฮะมันกลมกล่อมเข้ากันได้ยำก็มีหวานอมเปรี้ยวเหมาะฮะเหมาะมันผสมกันแล้วมันอร่อย
ส้มตำเหรอคะก็จะออกหวานๆหน่อยแต่ว่ายำ ก็รสชาติกลมกล่อมอะค่ะมีเปรี้ยวมีครบทุกรสอะค่ะ
เป็นไงครับ
พี่หรู
มาลงคะแนนดีกว่าครับ
ลงคะแนนเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยคณะกรรมการเรารับประทานและชิมทั้งสองทีมเรียบร้อย
พี่พร้อมแล้ว
พี่ทุบอกทำไมคะ
พี่พร้อมแล้ว
พร้อมจะลงคะแนน
ใช่แล้ว
ไปเลยให้พี่ก่อน
ผู้เข้าแข่งขันครับหันหลังก่อนครับ
ลืมไม่หันหลังเลยเขาเกือบรู้แล้วไหม
รู้ไหมว่าพี่ใส่ทีมไหนครับ
ไม่รู้เลยจริงๆพี่เป็นคนขี้โกงตลอดหนูเดาพี่ยากมาก
ผมชิมหมดทั้งสองทีมแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่า
อย่าทำอย่างนั้นไม่เอา
ผมเนี่ยอะไรอะไรแต่จริงๆมันไม่ใช่อะไรผมใส่
แต่มันคืออะไรดีวะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับแน่นอนเลยครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ก็ใส่คะแนน
พี่ขโมยของทีมหนูไปกินอีกแล้วอะ
ไม่ ได้อะไรเลยไม่ทำอะไรเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อเป็นเอกฉันท์
ทำยังไง
หนูต้องลงคะแนน เรียบร้อย
โอ้โห
สบาย
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
<laughs> ทำไม
นี่ ลงไปทีมละหนึ่งก็พอ
อ้าวก็ทีมละหนึ่งไงหนูก็ลงทีมหนูหนึ่ง
มีคณะกรรมการรออยู่
เอาโอเคโอเค
เดี๋ยวให้คณะกรรมการของเรานะครับมาร่วมลงคะแนนกันเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
อ้าวมาถ้าพร้อมแล้วนะคะให้คณะกรรมการของเราลงคะแนนกันได้เลย
เย้
อ๋อไม่ค่ะไม่ซีเรียสไม่หวั่นใจค่ะปกติอยู่ที่รสชาติค่ะถ้าของเรากลมกล่อม เราก็จะได้แต่ถ้าของเราอ่อนทีมเขากลมกล่อมกว่าเราเขาก็คงได้ไม่มีปัญหาค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ไม่รู้สึกหวั่นใจค่ะ รู้สึกมั่นใจมากกับสูตรน้ำยำของเราค่ะ เรายำมาบ่อยค่ะสำหรับทานเองแล้วก็ให้คนในครอบครัวและคนที่มาเยี่ยมเราได้ทานค่ะ สนุกมากค่ะ
สู้สู้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ต้องให้ผู้แข่งขันหันหน้ามาก่อนนะ
เอาเลยค่ะ หันหน้ามาก่อนเลยค่ะทั้งสองทีมหันหน้ากลับมาค่ะไม่ต้องเลงช้อนแล้วนับคะแนนเพราะเรานับให้คุณหมดเรียบร้อยแล้ว
หันหน้ามาเลยครับ งั้นเชิญออกมาเลย
เชิญออกมาเลยค่ะทั้งสองทีมออกมาดีด้านเดิมเลยด้านข้างพลอยเลย
มาเลยครับ มาเลยครับโอ้โห
มากันแบบเพลียๆมากันแบบเพลียๆอ่ะเหยียบเข้ามาค่ะ
ป้าแขกผมเป็นไงครับมั่นใจไหมครับ
เออมั่นใจค่ะ
มั่นใจครับผม
นี่ มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
นี
งั้นเหยียบมาใกล้ๆหน่อยเพราะหนู่จะกลัวจะไม่มั่นใจเพราะพี่อยู่ห่างตัวหนู
เอาตอนนี้
ทีนี้ถึงเวลา
ผลประกาศนะครับว่าใครเป็นผู้คว้าตำแหน่งตะหลิวทองคำอยู่ในมือของคุณพลอยแล้ว
แม่นจ้ะแม่นตื้อดือตื้อดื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 อตื้อดือเฮ้ยไม่เข้าเลยปะ
ไม่ได้ต่อยกับบัวขาว
ห้ามดิห้ามดิวันหลังโหให้ซะยาวเลย ผล ผู้ชนะจะอยู่ในมือพลอยแล้วขออนุญาตนะคะหนูต้องหลบซ่อนเหรอ โอ้เดี๋ยวเก็บก่อนเลย ถามอีกทีว่ามั่นใจไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ
เฮ้ย
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะประกาศผลรางวัลผู้ที่ชนะเลิศและจะได้รับตะหลิวทองคำไปได้แก่ทีมสาวดีสาว
ทำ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 
ทีมหนูเห็ดเด็ดดวง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โห
โหเหมือนหนูชนะเหมือนหนูชนะจริง
แต่จริงๆแล้วอร่อยทั้งสองทีม
แต่อร่อยทั้งสองทีมคะแนนเฉียดกันนิดเดียวเอง
ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเชิญนะครับท่านปลัดเศรษฐวุฒินาคทั่งนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างครับ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคิดว่านายแบบโดมอนแมนนะครับโอ้โหหุ่นนายแบบจริงเลยนะครับเนี่ย
เรียนเชิญเลย โอ้โหหนูกลายเป็นคนแคบไปเลย พี่ส่วนสูงพี่ไม่ได้แล้วนะ
ชายไทยแท้ต้องอย่างนี้ครับคุณพลอย
ต้องพี่เป็นไร้มาตรฐานแล้วตอนเนี้ย
เยี่ยมมาส
เอาโอเคเพศเปลี่ยนเลยจ้ะ
ิ
เดี๋ยวต้องนะคะให้ปลัดของเราปลัดเศรษฐวุฒินาคทั่งเนี่ยเดี๋ยวให้มอบ
ครับ
โล่รางวัลก็คือตัวของตะหลิวทองคำเดี๋ยวหนูไปหยิบเองเพราะหนูเป็นผู้ชนะหนูย่อมเสียสละได้ทุกสิ่ง
โอเค ใช่แล้วครับพร้อมกับเงินรางวัลด้วยนะฮะนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเจ๊นี่
เรียนเชิญค่ะมอบให้เลยค่ะ
พอ เย้
และหลังจากที่รับถ้วยรางวัลของเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ท่านปลัดเนี่ยมอบรางวัลเงินสดมูลค่า 1,000 บาทจาก World Gas ให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้เลยค่ะ
เย
รับไปเลย
้
โอ้โหเยอะแยะเยอะแยะ
และแน่นอนครับเรามีรางวัลปลอบใจนะครับมอบให้กับทีมรองชนะเลิศครับให้ท่านปลัดมอบให้เลยคร
นะ ขอบคุณค่ะ ค่ะมอบัให้เลยค่ะ
บ ปักแขกนะครับนี่เอาละครับและในช่วงท้ายนะครับก็อยากจะให้ท่านปลัดนะครับได้ฝากอะไรสักนิดนึงจากแฟนๆรายการที่ชมอยู่ครับเชิญครับ
เก่งทั้งสองทีม ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางรายการท้าชนก้นครัวนะครับที่ได้มาทำรายการในตำบลโคกสว่างของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตรงนี้นะครับก็ เป็นการสนับสนุนให้กับทางเกษตรกรในพื้นที่ของเรานะครับ
อืม
ครับ
ได้ผลิต สินค้าที่มีคุณภาพสู่
ค่ะ
ภายนอกต่อไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทาง
ค่ะ
รายการ
ท้าชนก้นครัวค่ะ
ท้าชนก้นครัวอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะท่านปลัด
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ
ค่ะ
World Gas แก๊สหมดกดสั่ง
World Gas นะคะ
World Gas 02272
3333 นั่นเองค่ะแล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างฟาร์มเห็ดจินตนาและชาวบ้านตำบลโคกสว่างค่ะ
เย้
ในครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมติดตามเลยว่าเราจะไปตามหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดที่ไหน
ถูกต้องครับ
นะคะวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนรวมไปถึงทีมงานและชาวบ้านตำบลโคกสว่างต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมการแข่งขันของ World Gas รายการท้าชนก้นครัวนะคะถ้วยรางวัลนี้จะเป็นเกียรติของฟาร์มเราค่ะ ที่ได้ร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณ World Gas ที่ช่วยสนับสนุนเรานะคะ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333